โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เป็นสายที่มีคนขอผมมานานแล้วแต่ผมเพิ่งมาทำนะครับก็คือ Magma Barrier นะครับผมซึ่งผมเล่นเป็น Titan Magma Barrier นะครับผมอ่าไอตัว Magma Barrier เนี่ยก็จะเป็นการแบบมันไม่ได้เชิงสะท้อนหรอกเอาเป็นว่าถ้าเราบล็อกได้ก็จะปล่อยแมกมาออกมานะครับแล้วผมก็เอา Hammer of God มาเสริม damage ด้วยแต่อย่างที่เห็นก็คือมันโดน Magma Barrier ทีเดียวมันก็ตายแล้ว <laughs> ยังไม่ต้องถึง Hammer of God ลงเลยถ้ามันเป็นบอสที่เลือดหนึ่งล้านนะครับผมอ่าตอนตี Trial Master นะครับก็จริงๆก็ผมมองว่าไม่ใช่แค่ Trial Master หรอกผมว่าทุกตัวแหละถ้ามันเป็นบอสที่มันปล่อยแต่ท่าที่เราบล็อกไม่ค่อยได้เนี่ยมันก็หาโอกาสทำ damage ยากนะถ้าเราไม่ได้เล่นเป็นแบบ one shot ไปเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือแบบปกตินะครับถ้าสมมุติว่าเราบล็อกหนีก็จะมี damage แมกมาออกมาจากโล่นะครับมาทำ damage ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะส่วนหนึ่งนะครับจริงๆขึ้นอยู่กับเราเป็นส่วนใหญ่เลยคือ ถ้าหากว่าเราบล็อกได้บ่อยบล็อกได้ทีเนี่ยมันก็จะทำ damage ได้เยอะนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับมอนด้วย ถ้ามอนมันปล่อยท่าที่เราสามารถบล็อกได้เนี่ยก็จะทำ damage ได้เยอะเช่นกันอย่างนี้ย Trial Master ก็ตีรัวๆหนีแม่งติดโดน Heavy Stun ไปเลยนะครับโดน Magma Barrier ใส่อืม <laughs> ซึ่งมันก็แรงนะครับ อันนี้ผมบิวแบบครึ่งๆกลางๆด้วยนะ ไม่ได้ใส่ jewel เลยนะครับในคลิปที่เห็นเนี่ยไม่ได้ใส่เลยสักเม็ด จริงๆถ้าใส่ก็แรงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะบิวมากขนาดนั้นด้วย damage มันก็มาแบบ สี่แสนแล้วอะเออ ถือว่าเป็น skill ที่ scale damage ค่อนข้างสูงในตอนเลเวลท้ายๆนะครับผม skill นี้เนาะแต่เหมือนเดิมก่อนจะไปสอนนะครับขอขายของแป๊บหนึ่งดิ ร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่นะครับ ข้อดีคือบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากผมเนี่ยได้ส่วนลดด้วยนะ เป็นร้านที่จดทะเบียนด้วยทุนที่สูงนะครับ เอาง่ายๆว่าเติมหลักแสนได้ไม่บิดนะครับ เครดิตเยอะร้านใหญ่ มีให้เลือกเติมหลายเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม mobile หรือว่าเกม พี ซี นะครับ อาร์ โอ วี Marvel Rivals หรือ POE สอง ที่เราเล่นอยู่ก็มีนะครับ Ragnarok Free Fire Arena Breakout พับ จี Valorant หรือว่า LOL นะครับ แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกเยอะเลยนะ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ บอกว่ามาจากผมได้ส่วนลดนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ใครอยากเติมเติมทาง Line แล้วก็ทางเพจได้เลยนะครับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวนี้ต้องสอนเล่นให้เข้าใจกันก่อนนะครับ ก็คือวิธีการทำงานนะครับของโล่ลาวา ก็คือถ้าสมมุติว่าเรากดยกโล่นะครับ ยกด้วยวิธีใดก็ได้นะครับ ยกแบบนี้ เห็นไหมว่าโล่มันจะมีแบบแสงแบบเหมือนเป็นไฟแป๊บหนึ่ง อ่าไอตอนนี้แหละ ถ้าสมมุติว่าเรายกโล่นะครับ ในตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมยกด้วย สอง วิธีนะ วิธีแรกคือ skill ตั้งโล่ปกติเลยที่โล่มันมีมาให้ คือโล่ทุกอันมีนะครับ ก็จะมี skill แบบนี้มาให้ เราก็แค่แบบใส่โล่เข้าไปแล้วก็กดตั้ง skill แค่นี้แหละ ซึ่งของผมมี สอง อัน เพราะว่าเอออีกมือหนึ่งผมก็มีโล่เนาะ เราก็เลือกให้ถูกนะครับ ก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอันแรกนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นมือที่หนึ่งนะ มันก็จะขึ้นก่อนก็คืออันนี้ เวลาเรายกโล่ขึ้นมาเงี้ย เนี่ยมันจะมีไฟขึ้น โดยจังหวะที่ไฟมันขึ้นนะครับ ถ้ามี damage เข้ามาหาเรา แล้วเป็น damage ที่เราสามารถบล็อกได้เนี่ย มันก็จะปล่อยลาวาออกไปนะครับ ซึ่งโดยตามปกติที่เราบล็อกได้เนี่ย ก็จะมี projectile แล้วก็การโจมตีปกติเนาะสองอย่างเนี่ยบล็อกได้แน่ๆนะครับ ที่เหลือก็ตามเป็นตามกรรมนะครับ ต้องดูท่ามอนเอาว่ามันออกท่าไหนนะครับ คือก็ต้องรู้จักมอนประมาณหนึ่งนะว่ามอนตัวไหนแบบว่าเดินไปใกล้แล้วออกท่านี้ เดินไกลแล้วออกท่านี้ หรือว่ามันจะเปิดด้วยท่าไหนก่อน คือมันมีผลหมดเลยนะครับ จะเล่น build นี้ก็ต้องรู้จักมอนประมาณหนึ่ง ถ้าสู้บอสก็ต้องรู้จักบอสประมาณหนึ่งว่ามันตีธรรมดาตอนไหนนะครับ หรือว่าปล่อย projectile ตอนไหนเนาะ โดยจะมีเวลาอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด วินะครับที่เรายกขึ้นมา ยกแบบนี้ปุ๊บ เนี่ยไฟเนี่ยจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด วิ ก็คือมีโอกาส ศูนย์จุดเจ็ด วิที่จะให้มอนตีเข้ามาแล้วปล่อยลาวาพอดีนะครับ ซึ่งก็ต้องเมมเล่นนิดนึงนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอัพ skill quality มาไหมนะครับไอ้ skill เนี่ยไอ้ Magma Barrier เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอัพ quality ขึ้นมานะครับมันก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่อัพเนี่ยมันก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า เราสามารถมาดูได้ที่ตรงนี้นี่กดมาที่ buff นะครับก็คือเนี่ยกดเปิดตรงนี้แล้วก็ดูตรง buff จะมีเขียนอยู่เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด ส่วน ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี่คือเวลา cooldown ของมันนะคือมันมี cooldown มันไม่ได้แบบว่าบล็อกได้รัวๆแล้วแบบออกแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้นะครับแต่ว่ามันมี cooldown ศูนย์จุดเจ็ด ซึ่งมันก็น้อยเพราะตอนผมตี Trial Master เนี่ยก็จะเห็นว่า Trial Master มันก็ถือว่าตีรัวนะแต่ก็ยังไม่ได้รัวมากใช่ไหมมันมีตัวที่รัวกว่านี้อ่ะแต่รัวประมาณ Trial Master ก็ถือว่ายัง cooldown ทันนะครับบล็อก ศูนย์จุดเจ็ด ได้รัวๆเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยก็ให้ไฟมันติดนะครับซึ่งเราสามารถยกได้อีกวิธีหนึ่งที่ผมใส่มานะครับก็คือ skill นี้เป็น skill เจาะเกราะนะครับ เนี่ยยกยกแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคือมันก็ยกโล่เหมือนกันเอาง่ายๆว่า skill ไหนมันมีท่ายกโล่มันก็ติดหมดนะครับแต่อันนี้มันเป็นการยกโล่และตีโล่ด้วย ถามว่าเอาไว้ทำไมก็ผมใส่ support gem อันนี้มานะครับคือ skill เนี่ยไม่สามารถ break armor ได้ซึ่งปกติมันก็เบรกไม่ได้อยู่แล้วล่ะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีศัตรูที่เป็น fully broken armor เนี่ยก็คือแบบเกราะแตกแบบโดยสมบูรณ์นะครับแตกแบบเหลือศูนย์อะถ้าเป็น Warbringer ก็ทำต่ำกว่าศูนย์ได้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเกราะแตกแบบเหลือศูนย์นะครับก็คือ fully broken armor มันจะโดน damage แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือตอนเราไปตีบอสตัวที่มันเก่งๆเนี่ยไม่ได้แบบทีเดียวตายนะก็คือเนี่ยเราทุบอันเนี้ยให้เกราะมันแตกนะครับทุบไปเรื่อยๆซึ่งจังหวะที่เราทุบเนี่ยโอเคมันก็ยกโล่พอดีก็มีโอกาสสะท้อนได้เนาะแต่ว่าตอนที่เราไม่ได้ทุบเนี่ยหรือว่าเราทุบจนเกราะเขาแตกแล้วเนี่ยเราก็จะยกโล่ปกติก็ได้นะครับอ่าไอ skill barrier เนี่ยก็จะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งค่อนข้างเยอะนะเมื่อใช้ใส่ศัตรูที่เกราะแตกนะครับแต่ว่านะครับมันจะทำให้สถานะเกราะแตกเนี่ยหายไปนะแต่มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าปกติเราก็ต้องยกโล่เพื่อสะท้อนอยู่แล้วถ้าไหนๆเรายกพอดีแล้วมันเจาะเกราะด้วยพอดีเนี่ยก็ถือว่าเป็น damage เสริมๆไปก็ได้นะครับเรื่อง damage นะครับก็เห็นกันไปแล้วมันทีเดียวบอสเลือดธรรมดาแบบล้านหนึ่งเนี่ยตายได้นะก็ไม่ต้องสงสัยนะครับถ้าสมมุติว่ามันระเบิดขึ้นมาเนี่ยจะมอนตัว rare ตัวธรรมดาเนี่ยทีเดียวก็ตายหมดนะครับเหมือนเป็น one shot นะครับคือมันแรงมากนะครับแต่มันมีปัญหานะครับที่ผมบอกว่าต้องรู้จักมอนดีนะครับคือถ้าสมมติว่ามันมีมอนแค่ตัวเดียวเนี่ยจะเห็นว่ายกตัวอย่างเช่นตัวเนี้ยอ่ะอันนี้ผมตอนแรกผมก็ไม่รู้จักมันหรอกพอผมเล่นสายเนี่ยผมรู้จักมันเลยคือมันจะปล่อย projectile อยู่แค่ท่าเดียวตอนเอามีดปักมือแบบไม่ได้ปักมือดิปักท้องตัวเองเนี่ยมันจะปล่อย projectile แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะไม่ปล่อยเลยนะครับมันจะทำการแบบเดะเฉาะไกลๆเราเงี้ยอย่างเดียวเลยซึ่งเราต้องรอในจังหวะที่มันแบบเฉาะตัวเองแล้วก็ปล่อย projectile ออกมาซึ่งบางทีอ่ะเราเดินหลบอย่างอื่นอะไรงี้นิดเดียวเนี่ยมันก็ไม่โดนเนี่ยผมก็ต้องรอเนี่ยมันปักตัวเองละแล้วมันก็ปล่อยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือมันจะมีปัญหาถ้ามันมีตัวเดียวแล้วมันเดินเป็นตัวแบบเนี้ยส่วนนะครับใครถามว่าบางคนอาจจะถามยกรัวๆได้ไหมพี่ถ้าหากว่าเรากดยกโล่รัวๆเนี่ยระหว่างให้มอนมาตีเนี่ยมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เป๊ะเท่าเมมเนาะเนี่ยอันนี้ผมก็กดรัวๆมันก็แบบแล้วแต่ดวงอ่ะก็ถ้ามันตีพอดีก็ติดนะครับสิ่งที่เราต้องระวังนะครับในตอนเล่นก็คือหลอดข้างล่างนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าหลอดมันเต็มเนี่ยต่อให้เราบล็อกได้เนี่ยเราจะเหมือนโดน guard break ครับ guard break ใน For Honor คือเราจะเซนิดนึงนะแบบที่เห็นในคลิปนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยถ้าหลอดเต็มเนี่ยก็มันเปิดช่องให้มอนตีเรานะต่อให้เราบล็อกได้มันก็จะเซอยู่ดีนะครับก็ระวังตายด้วยนะตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นของแถมนะครับ แถมนิดนึงสำหรับคนที่เล่นอ่า Trial of Chaos นะครับ มันจะมีผีนะครับที่เราเลือกมาแล้วมันแบบตีเราเจ็ดทีตาย ซึ่งไอ้ผีตัวนี้ใช้งานได้ดีเลย เพราะว่ามันตีท่าธรรมดาอย่างเดียวนะครับ อันนี้เรารู้ๆกันอยู่แก่ใจนะว่ามันตีแบบตีซ้ายตีขวาอย่างเดียว ซึ่งมันบล็อกได้นะครับ แล้วการที่เราบล็อกเนี่ยเราไม่ติดคำสาปมันด้วยนะที่โดนตีเจ็ดทีแล้วบังคับแพ้นะครับ เราก็สามารถเอามาใช้ได้เลย มาครับผม หก นาทีเพิ่งจะได้เข้าบิวเหตุผลมันเป็นเพราะว่ามันเป็นสายที่แบบเล่นไม่ปกติด้วยแหละ ก็เลยอาจจะต้องบอกหน่อยนะครับว่ามันเล่นยังไงนะ เริ่มต้นกันที่ Excellency เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามี สอง แต้มแรกนะครับ หรือไม่มี สี่ แต้มแรกก็ได้ให้มาตรงกลางก่อนนะครับสำคัญที่สุดนะครับผม อ่าแอร์เนี้ยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็คือเพิ่มช่องเก็บของได้ ยี่สิบ ช่องนะครับ เป็นช่องเก็บของพิเศษสำหรับไททันเนาะ นั่นแหละใครเล่นไททันก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญคือตรงนี้ครับ มันจะเพิ่มเอฟเฟกของ node เล็กนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ node เล็กคืออะไร node เล็กคือ node อย่างเงี้ยเนี่ยที่มันไม่ใช่ node ใหญ่แล้วก็ไม่ใช่ keystone อะ node ใหญ่เนี่ยมันจะเรียกว่า notable node เนาะ node attribute ผมไม่รู้ว่าก็คงเรียก stack node ไม่ก็ attribute node มั้งเนี่ยแต่ว่า node เล็กอย่างเงี้ยก็เรียก small passive แล้วก็ node ใหญ่สุดที่มีทั้งข้อดีข้อเสียจะเรียกว่า keystone เนาะเนี่ยไอ้ node เล็กๆพวกเนี้ยแหละมันจะเก่งขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเอฟเฟกเหมือนไอ้เข็มขัดเทพอะที่มันคูณแหวน อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นคูณ node แทนก็แค่นั้นเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างอันเนี้ย increase area effect เนี่ยเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมถ้าเราอัพอันนั้นไปจาก แปด ก็จะกลายเป็น สิบสอง นะครับอ่าอันนี้คือเก่งขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่คูณ สอง นะ ถ้าคูณ สอง มันจะต้องบอกว่าเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนั้นจะเป็นคูณ สอง แต่อันนี้เพิ่ม ห้าสิบ นะครับก็คือเอา แปด เนี่ยก็คือเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ แปด เนี่ยมาบวกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ แปด ก็คือ สี่ ก็คือ แปดบวกสี่เป็น สิบสอง นะครับประมาณนี้ยกตัวอย่าง ซึ่งก็นั่นแหละดีมากๆเป็น node เทพของไททันเลยนะครับ เป็น node ที่เกือบจะดีที่สุดในเกมแล้วสำหรับ node นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับต่อไปถ้าได้มาอีกก็แนะนำให้เข้าตรงนี้ก่อนนะครับผม มันจะทำให้อ่า damage ของเรานะครับที่เป็นฮิตเนี่ยเป็น crushing bolt นะครับ อ่ะมันคืออะไรครับพี่ คือเอาจริง ๆ มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันไม่มีอันอื่นที่ดีกว่านี้ละถ้าเราเล่นเป็นแบบยกโล่อย่างเงี้ยนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะทำให้ damage ที่เป็นฮิตของเรานะครับผมติด heavy stun นะครับศัตรูที่ติด heavy stun ก็คือหลอดข้างล่างเต็มอ่ะมันก็บอกไว้ตรงนี้นะว่าโอกาสติดเนี่ยโอกาสแบบสร้าง build up เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับสำหรับมอนแต่ละระดับซึ่งมันไม่เท่ากันนะ แต่ว่ามันเนี่ยทำเยอะสุดกับตัว unique นะครับก็คือตัวที่เป็นบอสเนาะแล้วก็ตัว rare คือมันทำกับตัวเก่งๆเยอะสุดอะส่วนตัวต่ำๆอะทำน้อย ซึ่งไม่มีผล ไม่มีผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว rare เรา one shot มันอยู่ดี ก็เห็นผลแค่บอสนะครับเห็นผลแค่ตอนสู้บอสนั่นแหละก็มันไม่ได้ดีแต่มันไม่มีอะไรให้อัพแล้วอะประมาณนั้น แล้วก็อันสุดท้ายนะที่เราจะอัพก็คืออันนี้ได้ regen เลือด ศูนย์จุดห้า แล้วก็ได้ max เลือดเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเลือดเยอะขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมอัพอันสุดท้ายเพราะว่าเราเลือดเยอะสุดๆเนี่ยคือมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งมันจะเก่งเมื่อเราเลือดเยอะเราเลือดเยอะตอนท้ายครับเราก็เลยควรอัพตอนท้ายสุด ต่อไปมาดู passive tree กันบ้างครับก็เราเล่นเป็นยกโล่ซึ่งมันเป็นไฟเนาะก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับไฟทั้งหมดเลยแล้วก็ area effect ทั้งหมดเลยนะครับจะมีแค่เสริมๆกับ Hammer of God นิดนึงที่อัพอันนี้ขึ้นมาเป็นสีเขียวแยกกับสีแดงเดี๋ยวอธิบายว่าคืออะไรนะครับผม อันดับแรกเราจะมาเริ่มต้นกันที่ตรงนี้ อ่ะ ลืมบอกยกโล่เนี่ยแน่นอนครับ ควรเล่นตอน late เพราะว่าถ้าเราเล่นแต่ตอนต้นเกมเราน่าจะเหนื่อย คือมันต้องรอมอนตีเราอะครับ แล้วเราต้องรู้จักมอนด้วย เพราะงั้นก็เล่นสนุกสนุกนะครับ เล่นตอน late game ดีกว่า <laughs> สักประมาณเวลเจ็ดห้า ห้า เจ็ด แปด ขึ้นไปนะครับค่อยเล่น ตรงนี้นะครับก็จะเป็น node เล็กเพิ่ม damage ไฟกับลดเกราะไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่ม damage แล้วก็จะเพิ่ม Magnitude Ignite แล้วก็เจาะเกราะไฟนะครับผมก็คือลดเกราะนั่นแหละ ส่วนตรงนี้ครับจะเพิ่ม damage ไฟต่อศัตรูที่ถูก burning นะครับ burning เนี่ยคือถ้าศัตรูติด Ignite เนี่ยก็นับเป็น burning นะ แต่โดยตามปกติ burning มันคือแบบว่าเหมือนมีพื้นเนี่ยเป็นไฟไหม้แบบเผาเผาขึ้นมาเงี้ยอันนั้นนะคือ burning แต่ว่าการที่ศัตรูติด Ignite เนี่ยมันนับว่าเป็น burning เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเราสะท้อนโล่ไปเนี่ยคือมันติด Ignite อยู่แล้วล่ะ เพราะว่า node เนี่ยพวกเนี้ยมันมีอัพแบบโอกาส Ignite ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับโอกาส Ignite อ่ะมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันติดแน่ๆนะครับถ้าเรายกเพราะฉะนั้นก็คือ damage มันก็จะแรงขึ้นนะครับตอนที่เราสะท้อนไป รวมถึงตรงนี้ก็จะทำให้ damage physical เนี่ยมี extra ไฟอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่มีผลอะไรกับยกโล่เรา ยกโล่เราไม่มี physical มีผลคือแค่ Hammer of God แค่นั้นนะครับผมขำๆ node เดียวอะถือว่าเพิ่ม damage ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับจะมีแยก สอง ทาง ซึ่งผมแนะนำว่าให้ไปจริง ๆ มันเวล เจ็ดสิบ มันไปได้ประมาณหนึ่งอยู่ละก็ไปไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้กัน stun threshold บวกกับได้ regen เลือดตอนที่เราวิ่งนะครับ regen เลือดเพิ่มขึ้น คือไม่ใช่ regen เลือดเพิ่มขึ้นใช้คำว่าคุณภาพของ regen เลือดเนี่ยดีขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเราต้องมี regen เลือดที่เยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามี regen เลือดที่เยอะอันเนี้ยจะทำให้ดีขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้จะได้ area effect กว้างขึ้นนะครับ ก็คือ skill ที่เป็น AOE เนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะได้ damage เนาะของ skill ที่เป็น Area Effect แล้วก็ได้ Area Effect ใหญ่ขึ้นด้วยก็ สิบห้า สิบห้า นะครับ ลงมาตรงนี้ไม่มีอะไรเป็นเรื่องของโล่นะครับ มันจะทำให้สำคัญสุดคือ node นี้นะครับ มันจะทำให้มันจะทำให้ block chance ของเราเนี่ยไปเพิ่ม damage ให้กับ skill เราเนาะซึ่งถ้าเรามี block chance เยอะก็เพิ่มเยอะ ซึ่งมันก็ตันสุด เจ็ดสิบห้า นั่นแหละ node เล็กๆก็เพิ่ม block chance นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์มาตรงนี้เราจะอัพตรงนี้เป็นสีเขียว สีเขียวคือมือรองนะครับ มือที่เราปล่อย Hammer of God ส่วนตรงเนี้ยเราเป็นสีแดงคือมือที่เราเล่นปกติ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราอยู่ในโหมดปกติมากกว่าเนาะ เราก็จะได้ใช้ regen เลือดในระหว่างที่เราเดิน ซึ่งตอนเรายกโล่เราก็เดินไปเดินมาอยู่แล้วล่ะ หรือจะอยู่นิ่งๆก็จริงๆก็ไม่มีผลหรอก เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นสีเขียวเราก็จะเป็นอันนี้ครับ damage one hand เพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งตอนที่เราไล่ Hammer of God เนี่ยเราใช้เป็น Mace one hand นะครับ แต่ว่าตอนที่เราใช้ไอโล่ barrier เนี่ยเราใช้เป็น two hand ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า two hand เนี่ยมี level skill ที่เยอะกว่า ซึ่งตอนเรายกโล่เนี่ยเราต้องการ level skill ครับ เพราะว่ายิ่ง level skill เยอะมันยิ่งเก่ง มันไม่เปลือง mana ด้วย เพราะว่ามันเป็น skill spirit เพราะนั้น level skill เราอัดได้เต็มที่เลย level skill มัน scale เยอะมากตอนหลังนะครับ นั่นแหละครับ ตรงนี้ก็เลยจะเป็น damage เพิ่มให้ one hand สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันสุดท้าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ต่อมาสีเขียวตรงนี้จะเป็น War Cry เพราะว่าเราก็ใช้ War Cry แค่ตอนตีบอสเหมือนกันนะครับ เราก็เลยจะใช้เป็นมือสีเขียวก็คือมือที่ตีบอส จะทำให้ War Cry เนี่ยบวก damage ให้กับ skill ครั้งถัดไปที่เรากดเนี่ยแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ลงมาตรงนี้จะอัพเป็น strength นะครับ เป็น stat บวก strength ซึ่งบวกเยอะ เพราะว่าเราต้องมี strength เยอะๆ เพื่อเอาไว้ถือ two hand สองมือได้นะครับ ต่อมาปุ๊บเข้าเป็นตรงนี้ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะ ผมจะบอกว่าอันเนี้ยต้องอัพนะครับ คือมันจะทำให้ damage ของเราเนี่ย damage ที่เป็นฮิตของเราเนี่ยศัตรูเนี่ยไม่สามารถหลบได้เลย แต่ว่าเราจะไม่สามารถติดคีได้เหมือนกัน ซึ่งเราไม่ได้เล่นยกโล่สายคีจริงๆ ยกโล่เล่นสายคีได้นะไอ้ Magma Lava เนี่ย ซึ่งก็แรงเหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นไปสายคีแต่ว่า ผมมองว่าถ้าเราจะเล่นเป็นสายคีนะเราควรเล่นเราอาจจะไม่ควรเล่นไททันนะเพราะว่าคีเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันกระจายไปอยู่ฝั่งเนี้ยซะเยอะนะครับคือผมคิดว่าถ้าจะเล่นยกโล่เป็นสายคีอาจจะต้องเล่นเป็นแบบพวก Blood Mage อะไรประมาณนั้นนะแบบที่มันที่ที่สายมันเริ่มจากตรงเนี้ยผมว่าโอเคแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นไททัน เราอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วเราต้องยาวไปฝั่งเนี้ยผมว่ามันเสีย point ค่อนข้างจะเยอะไปคือเรามีอะไรสำคัญที่มันต้องอัพเยอะนะครับเพราะงั้นนะครับเราก็อัพอันนี้ได้เนื่องจากเราไม่ได้เล่นคีอยู่แล้วแล้วก็เราก็ยื่นมาตรงนี้นิดนึงอีกหนึ่ง point ได้ช่องใส่ jewel นะครับก็ถ้าเราไม่อัพไออันที่ผมว่านะข้อเสียก็คือมันจะทำให้แบบว่าบางทีโล่เราครับมันสะท้อนแล้วมันไม่โดนครับคือมันไม่โดนโคตรบ่อยเลยครับศัตรูมันหลบได้โคตรเยอะเลยไอโล่สะท้อนเราเนี่ยอ่ะทีนี้ลงมาตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น reduce attack speed นะครับก็คือ attack speed ลดลงแลกกับ damage สิบสอง ซึ่งเยอะนะลดลงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ attack damage นะครับก็คืออ่า skill ที่เป็น attack ก็จะแรงขึ้นนะครับหรือว่าอะไรที่เป็น attack เนาะแล้วก็ node ฝั่งนี้จะได้ในเรื่องของ magnitude element ด้วยก็ element ก็คือ ignite ของเรานะนับเป็น element เนาะแล้วก็จะมีพวกอย่างอื่นอีกคือ element มีเยอะนะครับแต่ว่าผมพูดแค่เอาที่เกี่ยวข้องกับเราแล้วกันก็คือ ignite นะครับที่เราใช้เนาะแล้วก็ node สุดท้ายเนี่ยก็จะได้ magnitude เพิ่มแล้วก็ได้ damage element เพิ่มเนาะแล้วก็ได้ duration เพิ่มด้วยก็คือทำให้ ignite ติดนานขึ้นนะครับต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นมือรองนะครับสีเขียวก็เหมือนเดิมเป็นการเพิ่ม damage Warcry นะครับ empower นะครับครั้งถัดไปแรงขึ้นนะครับแล้วก็ลงมาฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเรายิ่ง strength เยอะเรายิ่ง damage แรงนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ strength สิบห้านะครับแล้วตรงนี้ก็เป็น keystone ที่จะทำให้เราถือ one hand mace คู่กับโลไม่ใช่ one hand mace พูดผิด two hand mace คู่กับโลได้แต่ว่า attribute เนี่ยมันจะคูณเป็นสามเท่าก็คือจากปกติเนี่ยอ่า requirement attribute เนี่ยถ้ามันใช้ สองร้อย มันก็จะกลายเป็น หกร้อย เพราะฉะนั้นถ้าใครใส่ level skill บวกเจ็ดแน่นอนว่ามันต้องใช้ หกร้อย กว่าๆเลย strength ในการใส่นะครับเพราะงั้นของทุกชิ้นเราต้องอ่าน strength หมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมว่ากันอีกทีนะเรื่องนี้ต่อมานะครับเราลงมาเรื่อยๆจาก keystone นะครับก็จะมาเจอ node ไฟตรงนี้ node ไฟตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนเดิมเพิ่ม damage ไฟแล้วก็เพิ่มโอกาสติด Ignite อ่าแล้วก็ลดก่อไฟ damage element ทั่วไปนะครับรวมถึงโอกาสติด Ignite อีกแล้วนะครับแล้วก็ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูที่ติด Burning ก็บอกไปแล้วนะครับติด Ignite เท่ากับติด Burning เนี่ยตรงเนี้ยรวมกันนะครับสอง node เนี่ยเราก็ได้โอกาสติด สี่สิบห้า แล้วจริงๆมันเกินด้วยนะเพราะว่า node เล็กตรงเนี้ยมันต้องเก่งขึ้นอีกนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับเราจะได้เกี่ยวกับ Area Effect นะครับ Area Effect ใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้ damage นะครับแล้วก็ยื่นมาตรงนี้นิดนึงเราจะได้ Jewel อีกหนึ่งช่องเนาะทีนี้นะครับมาดูทางฝั่งข้างบนนะครับฝั่งข้างบนก็ตรงนี้เราจะเป็นสีแดงนะเพราะว่าเราอยู่ในโหมดแบบว่าใช้แมกมาเนี่ยมากกว่านะครับเราก็จะได้ใช้อันนี้เนาะอันนี้คือจะเพิ่ม strength อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในอันสุดท้ายจริงๆเราสนใจแค่อันสุดท้ายแล้วอันอื่นมันเป็น stun threshold แล้วก็ stun build up เราไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แต่สุดท้ายได้ strength อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้า strength เรายิ่งเยอะเนี่ยก็บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเก่งขึ้นให้เรามันทำให้เราถือของได้ด้วยแหละแล้วก็เก่งขึ้นด้วยแล้วก็ node ไฟตรงนี้นะครับเราจะได้ลดก่อไฟนะครับ magnitude ของ Ignite นะครับรวมถึงอันสุดท้ายได้โอกาสติดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับ node ข้างล่างนี่ก็ แปดสิบห้า แล้วนะอ่ะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับบนนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมเกี่ยวกับพวก area ใหญ่ขึ้นนะครับส่วน ทางด้านขวานะครับ ตรงนี้จะเป็น Attack Damage เพิ่มขึ้นก็คือ skill ที่เป็นประเภท Attack เนี่ยแรงขึ้นนะครับ ซึ่งไอ node เนี้ยค่อนข้างคุ้มผมอัพบ่อยนะครับ เราไม่ได้เล่น spell นะมันก็เป็น Attack อยู่แล้วอะก็คือเนี่ยอัพไปมันก็ได้เลย ซึ่ง สอง ฝั่งก็เหมือนกันเป๊ะนะครับ แค่อันสุดท้ายบวก ยี่สิบห้า อันนี้บวก สิบ นะครับ แล้วก็เลี้ยวขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บจะเกี่ยวกับอ่า damage ธาตุนะครับ ตรงนี้ก็ธาตุแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเรามีแต่ไฟก็ได้นะครับ แล้วก็ damage ต่อศัตรูที่ติด Ignite แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไฟ สิบสองเปอร์เซ็นต์ damage ไฟ duration Ignite Ignite นานขึ้นนะครับ แล้วก็ลามมาตรงนี้นิดนึงได้ช่องใส่ jewel รวมถึงถ้าเราขึ้นไปตรงนี้นะครับ อันนี้อัพเป็นมือสีเขียว มือรองที่ปล่อย Hammer of God นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากครับ node อื่นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสติด Ignite สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ node เล็กนะครับ ซึ่งรวมกันตรงนี้ก็เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับ Hammer of God นะครับผม node สุดท้ายก็จะได้ Magnitude ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งนิดหน่อยปกติ จริง ๆ แล้วเราจะเอา node เนี่ยเป็นมือหลักก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นแบบภาพรวมเลยก็ได้ เพราะว่าโล่เราเนี่ยมันก็แรงขึ้นด้วยนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยที่ผมให้มันเป็นมือรองเพราะว่าคือมันไม่ได้เป็น damage ล้วนนะครับ มันเป็นโอกาสติด Ignite รวมถึงอันสุดท้ายก็เพิ่ม Magnitude ยี่สิบห้า ก็อยากให้ Hammer of God มันแรง ก็เลยปล่อยไปเนาะเพราะว่าแต้มมันไม่พอด้วย ใช้แค่มือรองอย่างเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม Magnitude ให้ไอ้ Magma Barrier ก็ได้ ก็ขึ้นมาต่อข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับ block chance นะครับ node นี้จะเหมือน node นั้นเลยก็คือได้ damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ block chance เนาะ อันนี้ก็ defense จากโล่ที่ใส่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม ไม่มีอะไร แล้วก็อัพมาต่ออีกหนึ่งช่องเราจะได้ช่องใส่ jewel พอดีนะครับ ผมลืมบอก node ตรงนี้ไหมจริงๆก็ไม่สำคัญอะไรนะครับการ stun threshold กับอ่าเพิ่ม max เลือด สามเปอร์เซ็นต์ทำให้เลือดเราเยอะแค่นี้แหละเคก็หมดแล้วต่อไปมาดูเรื่อง jewel นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าไอ้ที่คุณเห็นนะในคลิป showcase อ่ะผมไม่ได้ใส่ jewel เลยสักเม็ดนะครับ ขนาดไม่ได้ใส่ jewel อ่ะ Magma Barrier ก็แรงขนาดนั้นแล้วนะ เพราะอย่างที่ผมบอกนะมันเป็น skill ที่ scale damage เยอะมากจากเลเวลคือเลเวลเพิ่มไปหนึ่งเนี่ย damage เพิ่มไปแสนเลยในช่วงเลเวลท้ายๆนะเพราะนั้นเราก็เลยใส่ jewel นี้นะครับ Magma Barrier บวกสามเลเวลถ้ามันมีนะ แต่คือตอนเนี้ยที่ผมไปเช็คในตลาดอ่ะมันไม่มีบวกสามมันมีแค่บวกสองแล้วบวกสองเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่อันด้วย แต่ราคาก็ไม่แพงนะประมาณ สี่ห้า ดี วาย ถ้าได้บวกสามมาราคาก็น่าจะแพงขึ้นแต่มีแค่บวกสองผมว่าก็ใช้ไปก่อนก็ได้ราคาไม่ได้แพงมาก รวมถึง jewel ธรรมดานะครับทุกอันเหมือนกันนะผมก็คือบวก damage ไฟบวก regen เลือดนะครับแล้วก็ damage attack นะซึ่งก็อันนี้ก็จะทำให้โล่เราแรงไปอีกนะถ้าใส่ครบตรงเนี้ยอันนี้คือแรงอีกเยอะเลยนะครับในส่วนของอาวุธนะครับที่เราใช้กับ Magma Barrier นะครับก็ที่มันได้นะกับ Magma Barrier ก็คือเนี่ยไอ Element Damage with Attack อ่ะอันเนี้ยได้นะครับทำให้ Magma Barrier แรงขึ้นได้ แล้วก็ Level Skill บวกเจ็ดอันเนี้ยควรมีสำคัญมากๆนะครับ คือหลังๆ คืออย่างที่ผมบอกสเกลเยอะมากนะครับ แล้วก็ strength สามสิบ คือก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า strength เนี่ยทุกๆ สิบห้า เราจะ damage แรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะก็ สามสิบ ไม่เป็นไร เอาขี้งกอ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ผมก็เอาวะอะไรเงี้ยใส่ๆไปเถอะนะครับ อย่างน้อยก็แรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ก็ช่างมัน แต่ว่าถ้าเรียงตามลำดับความสำคัญเนี่ยก็ level skill สำคัญสุดนะครับ แล้วรองลงมาก็เป็น Element Damage Attack นะครับที่เหลือไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ Magma Barrier ซึ่งนะครับส่วนใหญ่เราก็ไม่ส่วนใหญ่เราเอามาเพื่อ Magma Barrier โดยเฉพาะเลย ซึ่งเราก็มีแค่สอง skill คือ Magma Barrier กับ skill ลดเกราะซึ่งลดเกราะก็ไม่ต้อง damage แรงก็ได้เน้นลดเกราะอยู่แล้ว กับ Hammer God นะครับ แต่ว่า Hammer God เรามีใช้เป็นมือรองอยู่แล้วนะครับผมเป็น Mage One Hand ที่เป็นมือรองเนาะโอเค ส่วนโล่เรานะครับก็ไม่ต้องหาอะไรหาแค่เลือดกับ strength แล้วก็ block chance นะครับ block chance ก็ ขอให้มันมีในตัวตั้งโล่นะ ไม่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ข้างล่างนะไอเปอร์เซ็นต์ข้างล่างนี่คือมันแล้วแต่โล่นะ แต่ละโล่คือเปอร์เซ็นต์เท่ากัน block chance มันจะไม่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับว่าโล่เป็นโล่อะไรนะครับ ให้เราดูข้างบนนะครับ block chance ข้างบนนะครับ ถ้าเราไปซื้อในร้านค้าแล้วมันมี block chance เยอะเนี่ย เอาสักประมาณ สี่สิบเก้า ก็พอ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ประมาณเนี้ยก็โอเคแล้วนะครับ เราใส่ไปมันก็ถึง เจ็ดสิบห้า ตาม passive ที่เราอัพมาเนาะ หัวนะครับก็ไม่ต้องหาอะไร มีแค่เลือดกับ strength แล้วก็ regen เลือดครับ ไม่ใช่ไม่ต้องหา resist นะ คือ resist ผมบอกไว้ในโน้ตเสมอนะครับว่าให้เราหาของเราเองนะครับให้มันครบ เจ็ดสิบห้า ยังไงก็ได้แล้วแต่ หรือจะไม่ครบก็ได้ถ้าเราคิดว่าเราเล่นได้ตามใจนะครับ เสื้อก็เหมือนกันหาอะไรไม่ได้นอกจากนอกจากเลือด strength แล้วก็อ่า regen เลือดนะครับ แต่ว่า strength เนี่ยควรจะมีทุกอันนะเพื่อให้มันใส่ mace ได้นะครับ รองเท้านะครับมีวิ่งเร็วมีเลือดมี strength นะครับ แต่ว่าถุงมือจะพิเศษหน่อย เพราะว่าตัวถุงมือเนี่ยมันจะมี level skill บวกสองมาด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะเอามาบวกให้โลนะ เพราะนั้นก็เอาอันนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็เลือดแล้วก็ strength เนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมลืมใส่ในถุงมือผมใส่เข้าไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็คือ add fire damage อันเนี้ยโล่ได้แน่ๆนะครับ เพราะมันเป็นถุงมือ แต่นั่นแหละที่สำคัญก็คือ level skill บวกสองนะครับ ต้องมี แล้วก็ strength แล้วก็เลือดเนาะ สร้อยนะครับ สิ่งที่เราหาจากมันนะครับ ก็คือ level skill บวกสามนะครับ แล้วก็ strength จริงๆมี int ด้วยก็ดี เราหา int จากสร้อยเพื่ออะไร เพื่อมันจะทำให้เราใช้เนี่ย Solar Orb ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราใช้ไอ skill ลดก่อไฟกับไอ skill spirit อันเนี้ยไม่งั้นเพราะมันใช้ int นะครับ ไม่งั้น int เราจะไม่พอก็เนี่ยเราสามารถหาจากตรงนี้ได้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ level skill นะครับควรมาก่อน แล้วก็หาจากตรงนี้ด้วยในแหวนเราก็ใส่ int บวกไปด้วยนะครับ ซึ่งก็ถ้าใส่ไปสองข้างคือจริงๆมันถึงอยู่แล้วล่ะมันเกินด้วยมันได้ลดเกราะเวลสูงขึ้น แล้วก็ Solar Orb เวลสูงขึ้นเนาะแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นนะก็คือพวกไฟ damage แล้วก็ add ไฟ damage นะครับรวมถึง strength นะครับต้องมีนะครับที่เหลือก็จะเป็น max เลือดกับ regen เลือดซึ่งก็ตามสภาพนะครับว่าเราตังพอซื้อหรือเปล่าถ้าเอาขนาดนี้ก็น่าจะแพงมาก แล้วก็เข็มขัดนะครับอันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ควรมีนะเพราะว่ามันจะทำให้ strength เราถึง หกร้อย ได้ง่ายขึ้นนะครับมันจะได้บวก strength จากในแหวนเรานะครับให้เยอะขึ้นเนาะยาก็เป็นยาเลือดที่มีฮิวเยอะนะครับแล้วก็เอา mana ออกซึ่งไม่มีผลเพราะว่าคือตัวเรามันไม่ค่อยใช้ mana ครับเราใช้ mana แค่ตอนไล่ Hammer of God อะแค่นั้นเองซึ่งมันก็พอนะครับขวดก็เป็นขวด mana ธรรมดาก็ได้นะครับในส่วนของมือรองนะครับที่เอาไว้ใช้ไล่ Hammer of God โล่เนี่ยเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องหา stat อันนี้ก็ได้นะไอแบบที่โล่แรกหาก็คือ strength กับเลือดนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะเอาแค่บล็อกให้มันถึงแบบว่าประมาณสัก สี่สิบแปด สี่สิบเก้า พอดูข้างบนนะครับเราใส่ไปก็จะได้ เจ็ดสิบห้า พอดี ถามว่าทำไมไม่ต้องเพราะว่าเราใช้ไล่แค่แป๊บเดียวนะเพราะเราไล่ Hammer of God เสร็จอะเราก็เปลี่ยนเป็นมือหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะเลือดเรามันก็กลับมาละเออมือสองมันใช้แค่แป๊บเดียวก็หาแค่นี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวอาวุธนะครับก็มีบวก Physical นะครับแล้วก็ add ไฟ damage ให้ Hammer of God เนาะจะได้ติด Ignite แรงๆนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ธาตุให้ Hammer of God ซึ่งอันเนี้ยติดแน่นอนถ้าเป็น Hammer of God เพราะมันใช้ mace ในการไล่นะครับแล้วก็ Attack Speed นะครับทำให้แบบว่ามันยกมือเร็วขึ้น คือค้อนไม่ได้ตกลงมาเร็วขึ้นนะยกมือเร็วขึ้นเฉยๆนะครับยกมือไล่เร็วขึ้นทำให้เราแบบรีบรีบเดินได้เร็วขึ้นแต่ค้อนนะตกลงมาเท่าเดิมถ้าอยากให้ค้อนตกเร็วขึ้นต้องเป็น ลด Effect Duration นะครับ ซึ่งเราไม่ได้อัพไม่เป็นไร ตกช้าก็ได้ โดนอยู่ดี แล้วก็บวก level skill นะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มีก็ดีบวกไป ห้า นะครับ ซึ่ง Hammer of God เนี่ย ตอนนี้ผมไม่ได้เจาะ ห้า ช่องเนาะ มันก็จะมีอันนี้นะครับที่ผมใส่ในเว็บให้เผื่อใครเจาะ ห้า ช่อง แต่ว่าในนั้นไม่ได้ใส่นะครับ ก็คืออันนี้จะทำให้มันใช้ rage สิบ rage นะครับ เพื่อเพิ่ม damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละ ส่วนใน skill ตีโล่เนี่ยก็มีอันนี้นะครับที่ผมที่ในเกมผมไม่ได้เจาะ สี่ ช่องเนาะ อันนี้ก็จะทำให้เวลาที่เราแบบตีโล่แล้วเราเดินไปด้วยเนี่ย เราเดินได้ไวขึ้นนะครับ โอเค skill แรกนะครับ skill ตีโล่นะครับ เราจะใส่เป็น Demolish นะครับ ซึ่ง Demolish เนี่ยจะทำให้มันได้ break armor เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ break armor ง่ายขึ้นนะ เพราะว่า skill เนี่ยเราเอามาเพื่อ break armor อยู่แล้ว เราก็ใส่ไปได้เลย มันได้ช่วยเรา break armor ได้เร็วขึ้น แล้วก็ลด mana ที่ใช้นะครับ มันจะได้กิน mana น้อยๆเนี่ยประมาณนี้ ซึ่ง mana เราน้อยแหละ มันเลยดึงหมดเร็ว แต่ว่าจริงๆมันก็เราก็กดขวดเติมได้ครับ มันไม่ได้สำคัญมากนะครับ แล้วก็ rage นะครับ เวลาเราทุบเราก็จะได้ rage ด้วยนะครับ แล้วก็ Magma Barrier นะครับที่เราใส่ก็เป็นเพิ่ม level skill ไปอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ซึ่งตอนแรกผมไม่ได้ใส่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็ไฟ infuse คือเรามีแต่ไฟอยู่แล้วนะ ให้ damage extra ไฟเนี่ยแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็เพิ่มระยะเวลาระเบิดให้มันไกลขึ้นอีก สี่สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับที่จะทำให้มันใช้ break armor ของเราเนี่ยในการทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เวลาที่เราอ่าเป็น fully broken armor เนาะ เคยอันนี้พูดไปแล้วตอนต้นคลิปนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับที่ผมใส่คือการลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แลกกับ Magnitude Ignite แรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนแรกอ่ะไอคลิป showcase ที่ทุกคนได้ดูอ่ะผมไม่ได้ใส่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมเอามาใส่เพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับจากที่คำนวณแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราถอดนะ Magma Shield เราจะ damage สามแสนกว่านะครับถึง สี่แสนอ่ะประมาณ สี่แสนแล้วกัน อันนี้คือบิวแบบไม่ได้ตั้งใจบิวมากนะ ไม่ได้แบบใส่ของแบบอัดสุดมาก damage ก็ยังขนาดนี้แล้วนะ มันเป็น skill ที่ damage เยอะมากๆนะครับ ถ้าได้ Jewel เพิ่มอีกสามเลเวลนี่โอ้โห น่าจะน่าจะล้านได้อยู่มั้ง ตอนนี้ก็ประมาณตีไปว่า สี่แสนแล้วกันปัดขึ้นนะครับ สี่แสนพอดีอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งมัน สี่แสนแต่ว่า Ignite เนี่ยมันอยู่ที่แสนเก้านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราใส่อันนี้เข้าไปนะครับ มันจะทำให้ damage เราเนี่ยลดลงไปแสนหนึ่งนะครับ ก็เหลือ สองแสนเก้า ซึ่งลดลงไปแสนหนึ่งแลกกับ Ignite แรงขึ้นมา หกหมื่นนะครับ จากแสนเก้าเป็นสองแสนห้านะครับ ถามว่าคุ้มไหมผมมองว่าคุ้มนะส่วนตัว คือถ้าสมมุติว่าเราเจอบอสเนี่ยที่มันไม่ค่อยตีเราอะที่มันแบบว่าตีเราแค่ทีเดียวแล้วมันไปทำอย่างอื่นอะการที่ใส่อันเนี้ยคุ้มมากๆ เพราะว่าผมลองเอาไปใส่แล้วสู้กับ Trial Master อีกรอบเนี่ย ผมสะท้อนไปแค่ทีเดียวเอง damage เหมือนเราสะท้อนไปประมาณ สี่ ทีแล้วถ้ารวม Ignite เผานะครับ ก็นั่นแหละ แล้วบอสบางตัวบางทีแบบมันตีเราทีเดียว แล้วถ้ามันเจ็บเนี่ยมันไปปล่อยท่าอื่นอ่ะ ผมเลยมองว่าใส่เข้าไปอ่ะคุ้ม ก็เหมือนแบบว่าถ้ามันตีเราทีเดียวแบบเรากะเอา damage คุ้มเลยให้ Ignite เผาแบบแรงๆไปเลย เพราะนั้นก็ใส่อันนี้ได้นะครับ damage ลดลงแสนหนึ่งแลกกับ Ignite แรงขึ้น หกหมื่น หกหมื่น แต่ว่า หกหมื่น เนี่ยมันอยู่ไปตลอด ห้า วิ ห้าจุดสี่ วินะครับ อ่ะ Ignite Duration เรา ห้าจุดสี่ วิ รวมๆแล้วอ่ะ หกหมื่น ตรงเนี้ยที่อยู่ไปอีก ห้า วิอ่ะคุ้มครับ ถ้านับว่าสะท้อนแค่ทีเดียวนะ แบบมันไม่ตีเรารัวๆต่อไปนะเป็น skill Solar Orb นะครับ support gem ที่เราใส่ให้นะครับ ก็คือเพิ่มความนานของมันนะ Persistent อยู่นานขึ้นแล้วก็ Font of Rage นะครับ เวลาเรา Font of Rage ติดเนี่ยไอโล่แมกมาเราแรงขึ้นด้วยนะ เพราะงั้นเวลาเราแบบจะตีบอสเนี่ยเราก็วางไปอันเนี้ยตรงตัวบอสเลยแล้วก็ไปนั่งสะท้อนมันนะครับให้มันแรงขึ้นนะผมก็จะให้ดู damage นะเห็นไหมเนี่ยตัวเลข คือผมจะกดดูไม่ได้นะ เพราะว่าตัวเลขมันเปลี่ยนเรื่อยๆ ถ้าตัวเลขแบบ damage มันเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะให้ผมแบบกลับไปหน้าเดิม โอเค ตอนนี้ rate มัน สามสิบ แล้ว มันคงที่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเรามี สามสิบ rate มันก็จะแรงขึ้นเป็น สามแสนแปด และ ignite ก็จะกลายเป็น สามแสน damage นะครับ ต่อวินะ ซึ่งติดอยู่ ห้า วิอะสะท้อนทีหนึ่งนี่คือแบบว่าถ้าเราตีเป็นตัวเลขนะ อ่ะผมตีให้ไออันเนี้ยประมาณ สี่แสนแล้วกันตอน buff เต็มนะครับ สมมุติ สี่แสนนะครับ แล้วก็บวก สามแสนไปอีก ห้า วิ รวมๆกันนี่ล้านเก้านะครับ damage แต่นั่นแหละแม่งเป็น skill ที่ใช้งานยากเพราะต้องบล็อกเพราะงั้นก็ damage เยอะแหละถูกแล้วแลกกับความใช้ยากของมัน แล้วก็อีก support gem หนึ่งนะครับ Fire Expose นะครับผมช่วยทำให้เราลดต้านทานไฟของศัตรูเนาะเวลาเราวาง Solar Orb เข้าไปนะครับ ต่อไปเป็น Infernal Cry นะครับก็เป็น skill ที่เราเอาไว้เสริม Hammer of God นะครับทำให้เวลาเรา War Cry เนี่ยก็จะได้ Empower เนาะ Empower คือ skill ถัดไปที่เราไล่นะครับต่อการไล่หนึ่งครั้งแรงขึ้นนะครับ มันจะกี่ฮิตไม่รู้อะแต่ไล่หนึ่งครั้งอะเออไอฮิตนั้นทั้งหมดอะแรงขึ้นนะครับ support gem ที่เสริมนะครับก็คือใช้ สิบ rate นะเพื่อทำให้แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมด้วย support gem อีกอันหนึ่งประมาณนี้เนาะ Hammer of God นะครับก็ใส่อันนี้ไปนะครับ damage แรงขึ้นแต่ว่าลด area นะครับก็คือแคบลง ซึ่งเราไม่สนนะครับเราใช้แค่บอสมันโดนอยู่แล้วละแล้วก็ใส่เฮปนะครับเพิ่มการแขว่งนะครับ damage แขว่งได้เยอะขึ้นสำหรับกายภาพเนาะแล้วก็ damage elemental จากอาวุธนะครับผมแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะต่อไปก็ Fist of War นะครับทุกๆ ครั้งที่มัน cooldown เสร็จซึ่งมันเสร็จอยู่แล้วล่ะเราจะเห็นเป็นกรอบแดงๆอย่างนี้นะครับถ้ามัน cooldown เสร็จนะครับซึ่ง damage เราเนี่ยมันจะแรงขึ้นอีกอ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกครั้งที่เรามีมันนะครับซึ่งมัน cooldown แค่ประมาณ หก วิ แน่นอนว่าทุกครั้งที่เราใช้ Hammer of God ได้อะมันมัน cooldown เสร็จอยู่แล้วเพราะว่ามัน cooldown หก วิ Hammer of God cooldown นานกว่านะครับต่อไปนะเป็น skill Spirit ที่ทำให้เราเนี่ยใส่ curse ลงไปใน skill ได้นะเราก็จะใส่เป็นลดเกราะไฟนะครับซึ่งเราจะเปิดแค่ตอนตีบอสนะครับผม เราไม่สามารถเปิด สอง อันพร้อมกันได้เนื่องจากสปิริตมันไม่พอเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเราใช้แค่ตอนตีบอสส่วนอันเนี้ยใช้ตอนตีมอนนะครับตอนตีบอสเนี่ยมันไม่ต้องใช้ Herald of Ash อยู่แล้วมันไม่มีศพนะครับส่วนตอนตีมอนเนี่ยมันตายอยู่แล้วทีเดียวต่อให้ไม่ใช้อันนี้เนาะเพราะอันนี้เราจะเปิดแค่ตอนตีบอสเท่านั้นซึ่งก็ทุกคนต้องมาเปิดสลับกันนะเราไม่สามารถตั้งเป็นมือหนึ่งมือสองได้นะครับเพราะว่าเราใช้มือหนึ่งในการตีบอสด้วยแล้วก็ใช้มือหนึ่งในการเคลียร์มอนด้วยนะครับเหมือนกันเราเลยไม่สามารถตั้งอันนี้เป็นมือหนึ่งมือสองได้เพราะนั้นก็ต้องเนี่ยกดแบบ manual เอานี่แหละก็คือตีบอสก็เปิดอันนี้ แล้วก็ปิดอีกอันหนึ่งถ้าจะตีมอนก็ปิดอันนี้แล้วเปิดอันนี้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับที่เราใส่ให้มันก็เป็นลดเกราะไฟนะเพราะเราเป็น damage ไฟทั้งหมดนะครับ Herald of Ash นะครับทำ damage overkill นะครับเป็นอ่า Ignite damage เนาะซึ่งเรายิ่ง overkill ได้เยอะก็มันก็จะกระจายให้ตัวรอบเยอะเนาะเอาไว้เคลียร์มอนนะครับได้ง่ายขึ้น ซึ่ง damage shield เนี่ยเราแรงมากเพราะนั้นมัน overkill ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ support gem ที่ใส่ให้ก็เมื่อฆ่าได้เนาะได้ recover เลือดนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ regen เลือดเยอะขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะ skill Shield Charge นะครับอันนี้ไม่ทำอะไรเลยเอามาไว้วิ่งเฉยๆเนี่ยเอาไว้เดินทางเออให้มันเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งก็ใส่ลด cooldown ให้มันจะได้กดได้บ่อยๆ แค่นี้แหละ ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยนะ นอกจากเดินทางล้วนๆ อันล่างไม่เกี่ยวผมเอามาลอง level skill เฉยๆมันเป็น Magma Shield level ต่ำทิ้งแม่ง โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Magma Barrier Titan เนาะซึ่งผมก็ปล่อยลงสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสายนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้ให้คะแนนมันเลยนะครับเพราะว่ากะจะมาให้พร้อมทุกคนเนี่ยแหละสายมันพิเศษมากจริงๆนะครับระดับความเล่นยากนะครับคือถ้าหนึ่งมันก็คือแบบเราเล่นปกติเนาะต้องคลิกเมาส์สองก็คือแบบว่าต้องเมมเล่นนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ย นอกจากต้องเมมเล่นแล้วต้องกะจังหวะด้วยค่อนข้างจะยุ่งยากแถมเวลาเคลียร์มอนก็คือ damage แรงก็จริงแต่วงก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับบวกกับที่เราต้องมานั่งเมมในการตั้งโล่เอาไปเลยสามนะครับสามเองเหรอวะถ้าต้องเมมตอนตั้งโล่มีระยะเวลาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด วิให้บล็อกและสะท้อน damage กลับเนี่ยมันยังได้แค่สามมันจะต้องเป็นสายไหนวะที่จะได้ห้าจากผมมันอาจจะยังไม่มีใน POE ก็ได้ตอนนี้หรือไม่มันก็ต้องเป็นบิวแตกกับบิวประหลาดอ่ะมันถึงอาจจะเล่นยากถึงห้านะครับอันนี้อย่างน้อยแบบมันต้องยกโล่ก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ประหลาดเนาะความแพงนะครับนอกจากเข็มขัดมันก็ไม่มีอะไรแพงแล้วอย่างอื่นมันก็หาถูกๆได้แต่ว่าถ้าหาแบบเต็มยศขนาดนี้มันก็มันก็แพงแหละก็ว่าได้นะครับเพราะงั้นก็เอาไปสามแล้วกันปานกลางถือว่าแพงแค่เข็มขัดนะครับถ้าเป็นชิ้นที่แบบมองเห็นชัดๆจริงๆเคลียร์มอนนะครับคือถ้ามอนมันเยอะมันก็เคลียร์ง่ายแหละมันมีหลายตัวตีเราค่อนข้างติดแน่ๆแต่ว่าระยะก็ไม่ได้ใหญ่มากเอาไปสามปานกลางแม่งได้สามหมดเลยวะ ตีบอสนะครับเอาไปสี่ damage แรงจริงแต่ยุ่งยากไปหน่อยการป้องกันนะครับก็มีโล่ช่วยบล็อกพวก damage ต่างๆได้เอาไปสามปานกลางไม่ได้ถึกมากนะครับถึงจะมีโล่ช่วยบล็อกสามหมดเลยยกเว้นบอสสี่อันเดียวถ้าสมมุติว่าเราเล่นเป็นสายคิหรือว่าสาย one shot เนี่ยด้วยโล่อันนี้เนี่ยอันนี้บอสเนี่ยมันจะต้องเป็นห้านะครับแต่มันจะเคลียร์กากกว่าเดิมอีกมั้งถ้าอย่างนั้นนะโอเคไปแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ